สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำแครกเกอร์บราวนี่นะคะทำตามสูตร YouTube ค่ะ หาอาชีพเสริมจากงานหลักให้มีรายได้เพิ่มนะคะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะอันนี้เป็นตัวแต่งหน้าเนาะเป็นอัลมอนด์ค่ะเอาไปอบก่อนหรือไม่อบก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เลือกอบนะคะ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมกรอบขึ้นแครกเกอร์เราสามารถซื้อ ตามห้างเป็นกิโล เป็นขนมปังปี๊บหรือว่ายี่ห้อที่เขานิยมกินกันก็ได้ค่ะ ห่อหนึ่งก็ได้มา3แพ็คอันนี้ยี่ห้อนี้ ส่วนประกอบก็จะมี ไข่ไก่เบอร์2 2ฟอง น้ำตาล140 กรัมนะคะ แล้วก็จะมี นี่ใช้เนยสูตรนี้เขาใช้เนยเค็มแท้นะคะ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้80 กรัมเนาะ choc compound 80 กรัม แล้วก็ dark choc อันนี้เลือก 60% นะคะ ใช้อยู่ประมาณ40 กรัมค่ะ แป้งก็ใช้แป้งว่าวอยู่ที่140 กรัม จะมีการร่อนก่อนนะคะ ร่อนให้แป้ง มีเนื้อร่วนค่ะ พร้อมกับ ผงโกโก้ 30 กรัมนะคะ ร่อนเตรียมไว้พร้อมกันเลย เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ ว่าจะออกมาสวยเหมือนกับต้นฉบับเขาหรือเปล่า
เทส่วนผสม ระหว่างส่วนประกอบของไข่ น้ำตาล ตัว ช็อกโกแลต แล้วก็ตัวเนยให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมารีบใส่แป้ง แล้วก็ผงโกโก้เข้าไปค่ะ ในกระบวนการนี้ต้องรีบทำนะคะ เพราะมันจะหนืดมาก ขยับหมุนแป้นเลยค่ะ ต้องใช้พลังแขนหน่อยนะคะ ตัวนี้ ทำให้เร็วๆเลยค่ะ เพราะว่าโกโก้สูตรนี้จะมีความหนืดนะคะบราวนี่ เนื้อเข้มค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ที่บีบเนาะ เทใส่เอาใส่แก้วใส่ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเป็นทรงยาวหน่อย นี่ผมใช้แก้วทรงสูงนะคะ เทใส่ลงไปเลย น้องจะมีความหนืดมากค่ะ เข้มข้นมาก แค่กินแบบชิมตอนที่ ยังไม่สุกก็อร่อยละค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำมาหยดใส่ตัว แครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์ก็ใส่ประมาณเท่านี้ ในนี้โดยรวมแล้วก็ได้ประมาณสัก 70 ชิ้นค่ะ แต่ว่าตัวบราวนี่ที่เราทำน่ะสามารถทำได้เยอะกว่านี้นะคะ พอดีว่าเตาอบเราเล็กค่ะ ก็เลยอบแค่นี้ก่อน แล้วก็เวลาน้อย พอแต่งหน้าเสร็จนะคะ เตาที่เรา วอร์มไว้เรียบร้อย 150 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เข้าใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีแล้วแต่เตาของแต่ละท่านเนาะ แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ออกมาน้องก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นหน้าฟิล์มกรอบอร่อยค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามช่องแม่ขมหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสร้างอาชีพเสริมต่อไป ขอบคุณค่ะ